สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู รถ Yamaha Yzf R สาม กันนะฮะ อาร์ สาม คันนี้รถปี สองพันสิบห้า นะครับ เอกสารก็มีเล่มชุดโอนครบนะครับ ภาษีเต็ม หกสี่ เลย รถเจ้าของมือเดียวนะฮะ ออกป้ายแดงเลยนะฮะ รถมือเดียวออกห้างหน้า สิบแปด ใสๆเลยนะฮะ สภาพต้องบอกว่าสวยครับ ยางใหม่หน้าหลังนะฮะ ยางพิลลี่ใหม่หน้าหลังเลย เพิ่งเปลี่ยนใหม่โซ่สเตอร์ก็ใหม่เลยนะฮะ จุดสีสีน้ำเงินนะฮะ ไม่ได้ติดสติกเกอร์สวยๆเลย ยางใหม่ๆเลย สภาพพร้อมใช้งานเลยฮะ ตัวนี้เป็น เอ บี เอส นะฮะ เอ บี เอส หน้าหลังเลย ไฟเลี้ยวแต่ง ของแต่งก็จะมีแค่ มีแค่ ไม่กี่ชิ้นนะ นอกนั้นก็เดิมๆ ฮะ รถ แรงมากเลยนะฮะ ผมไม่เคยขับ อาร์ สาม โอ้ มันดึงโหดมากเลยนะ ว่าขับตัวพันแล้วมันก็ยัง มัน มันก็ยังดึงไม่โหดนะ ขับ หกห้าศูนย์ ก็ไม่โหด แต่ว่า อาร์ สาม ดึงโหดมากเลย <laughs> รถสะอาดฮะ รถสะอาดสีสวยนะฮะ ที่ผมดูแทบจะไม่มีตำหนิเลยนะฮะนี่ โซ่สเตอร์ใหม่ๆเลย ยางมาดูฝั่งนี้ เนี่ย Pirelli Rosso เอ่อ ปีนี้ยางน่าจะปี สองพันยี่สิบ นะที่ผมดูคร่าวๆ ยางใหม่มากเลย ตำหนิก็มีตรงนี้นิดนึง น่าจะล้มมาฮะ แล้วก็ตรงท่อนิดนึงฮะ ตำหนิสองที่ นอกนั้นไม่มีฮะ ไม่มีเลย แฮนด์จับใต้แผงคอนะฮะ แล้วก็ไอหัวน็อตหัวน็อตโชค แต่ง ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดนะฮะ ไมล์สามหมื่นเจ็ดนะฮะ ใช้ได้หมดนะฮะ ไฟท้ายน่าจะเป็นไฟท้ายแต่งฮะ เนี่ยมันมีไฟเลี้ยวในตัว แต่ว่าโคมมันเป็นสีแดงนะ ไฟเลี้ยวมันเลยออกเป็นสีแดงหมดเลย ไฟบงไฟเบรกครบนะฮะ รถใหม่น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องระบบไฟนะฮะ กุญแจสองดอก ต่อไปก็ใช้งานได้เลยฮะ แรงมากครับ ปุ่มสตาร์ทอยู่ข้างล่าง <laughs> นิ้วจิ้มก็ติดเลยฮะ เครื่องดีฮะ นิ่มๆ ไม่มีดงไม่มีดังนะฮะ เซอร์วิสครบนะฮะ เอาไปก็ใช้งานได้เลยฮะ ไม่ต้องทำอะไร <laughs> อาร์ สาม ไฟในต่ำ <laughs> ไฟต่ำติดข้างเดียวนะ เพิ่งสังเกตเนี่ยเปิดไฟสูงถึงจะติดสองข้าง ภาพสวยฮะ ไปใช้งานได้เลยขี่หล่อๆเลยฮะ เอกสารครบภาษีเต็ม ผมว่าไปขี่ โอ้รถวิ่งดีมากเลยชอบเลยฮะ <laughs> หลงรัก อาร์ สาม มันแรงฮะสามร้อยซีซีมันไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินไปฮะมันพอดีเหมาะพอดีมือมากเลยนะ ระบบ เอ บี เอส ใช้ได้หมดนะหน้าหลัง เนี่ยเครื่องนิ่มๆสภาพนี้เลยรถปี สองพันสิบห้า หกปีแล้วนะไม่ สามหมื่นเจ็ดพัน ถือว่าน้อยนะฮะ ยางใหม่ๆโซ่สเตอร์ใหม่ก็เอาไปก็ไม่ไม่ต้องทำอะไรฮะ นอกจากจับอะไรแต่งใส่ยัดเข้าไปแล้วแต่ความชอบของแต่ละแต่ละแต่ละคนนะฮะ เนี่ยสวยเลย ผมได้รถมาโอ้โปรเจกต์เต็มหัวเลยฮะ <laughs> ราคาคันนี้เปิดอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ หกหมื่นเก้าพัน บาท เอกสารก็มีเล่มชุดโอนครบนะฮะ ภาษีเต็ม หกสี่ เลย นะรถเจ้าของมือเดียวออกออกป้ายแดงเลยนะฮะ หกหมื่นเก้าพัน บาท สนใจก็โทรมาเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สาม นะฮะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เพจกับหน้า เฟซบุ๊ค ไว้ข้างล่างนะ ไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะ รถอยู่จังหวัดสุรินทร์จัดส่งได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลย อาสามันมีไฟบอกเกียร์ด้วยนะ ตอนผมไปขี่ ปกติมัน จะไม่ค่อยเจอไฟบอกเกียร์ <laughs> อาสามีไฟบอกเกียร์ด้วย เนี่ยรถสะอาดนะ ไม่รู้จะ บรรยายยังไงก็คือรถมันมันสวยฮะ รถมันสวย รถมันปี สองพันสิบห้า แค่หกปี แต่ว่ารถมันสวยมากเลย เจ้าของรักษาดีมากเลย สาเหตุที่เจ้าของขายเพราะว่าอัพซีซีนะฮะ ไปหกห้าศูนย์ อัพซีซี แล้วก็ไปขอซื้อเข้ามานะ สวยๆเลย หน้ามันโหดอยู่นะ อาร์ สาม ตามันเหมือนกิ้งก่าเลย ดูสีสีน้ำเงินสวยนะ สีตรงเล่มฮะ น้ำเงินเทา ก็ประมาณนี้ฮะ ราคา หกหมื่นเก้าพัน นี่ราคาเลย ราคาเวฟเลยหรือเปล่าฮะ ราคา อาร์ สิบห้า เลย <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผมรีวิว ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ